กลับเข้าสู่คุณพระช่วย วันนี้จะพามารื้อครัวหาวัตถุดิบ และสมุนไพรทำเป็นยา นอกจากจะได้คุณค่าทางโภชนาการอาหารแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพ แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บอีกด้วย และผู้ที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรในครัวเรือนในวันนี้นั่นก็คือ แพทย์แผนไทย อาจารย์คมสัน ทินกรณอยุธยา คนนี้นั่นเองครับ
ในครัวบ้านเราเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยบางที่จะรักษาโรคได้
เอาคุณเท่งคนสมัยก่อนเวลาหิวข้าวเดินเข้าครัว เจ็บไข้ได้ป่วยเดินเข้า
ครัว
ครัว
อืม
เพราะฉะนั้นอาหารกับยามันอยู่ในครัว
ครัว
สำหรับครอบครัว
ครัว
ครอบไปบนครัว
ครับ
ถ้าเผื่อคนหนึ่งป่วยอีกคนก็จะป่วยเราเรียกว่าร่วมครัว เพราะว่ามันกินข้าวหม้อเดียวกันคนหนึ่งเป็นอีกคนก็เป็นคนหนึ่งไปเอาโควิดมาจากข้างนอกไอ้
ครับ
อ่า
คนในบ้านก็เป็นโควิดตามอันแรกเลยเนี่ยมันต้องมาดูแลเรื่องอาหารการกิน
ครับ
เนี่ยยาทั้งนั้น
ครับผม
แต่จริงๆแล้วมันก็คืออาหารทั้งนั้นเห็นปะ
ครับ
ทั้งของแห้งนี่ฝั่งนี้ไอ้ฝั่งนี้ของสด
ของสด
แล้วทั้งหมดมันอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าเครื่องแกงจริงๆแล้วอาหารไทยนะเท่งคุณพัน
ครับ
แกงหนึ่งหม้อเท่ากับยาต้มหนึ่งหม้อ
อืม
แกงหนึ่งหม้อเท่ากับยาต้มหนึ่งหม้อ
เท่ากับยาต้มหนึ่งหม้อ ก็ไอเนี่ยมันใส่อยู่ในแกงและไอ้พวกนี้มันเป็นยาทั้งนั้น
ครับผม
เอาคุณเท่งคิดดูเราจะทำเครื่องแกงหนึ่งหม้อเราต้องมีพริกหอมกระเทียมไหมล่ะ
ครับผมนี่
เราจะตำน้ำพริกหนึ่งครกเราก็ต้องมีพริกหอมกระเทียมไหมล่ะ
ครับ
มี
แล้วทั้งหมดมันลดร้อนลดร้อนเราบอกกระจายกองลมเพราะเราอยู่ในถิ่นลม ทั้งหมดในการแพทย์แผนไทยมันคือยาแก้สารพัดโรคเกี่ยวกับลมในท้อง
ไม่ได้ออกกำลัง
เพราะฉะนั้นการกินอาหารไทยรสร้อนๆเนี่ยทำให้สุขภาพดีกระเทียมนี่มันสร้างภูมิคุ้มกัน
ครับ กระเทียมสร้างภูมิคุ้มกัน
หอมแดงแก้หวัด
แก้หวัด
อืม
พริกแห้งเนี่ยมันแก้หวัด
อืม
สมัยก่อนจำได้ไหมเวลาเราไม่สบายอ่ะเอาน้ำมาน้ำร้อนมาใส่กระมังเสร็จแล้วบุบบุบหอมลงไปแล้วแม่เราก็จับ ให้
เออ
จำได้ไหมทำไมเด็กๆอ่ะ
ไข้หวัดแก้หวัด
อ๋อให้ได้กิน
ก็แก้หวัดไง นี่ยาทั้งนั้นนะ
อืม ครับ
คุณบันช่วยหยิบมันนี่นี่กระชาย
กระชาย
กระชายนี่ผมชอบกินมากเลยเนี่ย
โอ้โห
นี่ยาโป๊
เหรอ
เอ้าคุณเท่งไม่รู้ซะแล้วแล้วส่วนไหนของกระชายที่มันโป๊มากที่สุดรู้ป่ะ นี่
เอาเหรอ
นี่
เดี๋ยวอาจารย์
นี่
อาจารย์ขอโทษดิ
เราเรียกนมมัน
นมมันเหรอฮะ
ตรงนี้นะ
นมมันเนี่ยเด็ดสุด
ที่เป็นก้อนๆเนี่ยอาจารย์
เนี่ย
เอาที่ผมไปกินส่วนมากผมจะกินตรง ตรงนี้อร่อย
โอ
กิน้น้ำพริก
นี่ของดี
เอาเหรอตรงนี้ใช่ไหม
เอ้าแล้วเราก็ไม่รู้เวลาเรามาทำเราเด็ดหมด
อ่า
เด็ดทิ้ง
ไม่เด็ดมันแล้วอันนี้ทิ้งของดีมันอยู่ในนี้
โอ้
ทำให้สุขภาพแข็งแรง ไอเนี่ยแหละ
ทำให้แข็งแรง
แข็งแรง
แรง
พอแข็ง
แรง
แรง
ก็มี
ก็มา
มันก็จะแข็ง
และแรง
แรง
อาจารย์
เคลียร์
เคลียร์เลยอันนี้
พูดชัดเจนแล้วกระชายต้องกระชายเหลืองนะไม่ใช่กระชายดำนะต้องกระชายเหลืองนะกระชายเหลืองนี่หมอไทยบอกเด็ดสุดแล้วนั่นน่ะขิง
ครับ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
พวกนี้
อืม
นี่ก็ยาแก้หวัดนะ
ครับ
ทำให้ภูมิคุ้มกันภูมิต้านทานแข็งแรงเคยได้ยินคำนี้ไหมไข้หัวลม
โอ้โหคำโบราณมากนะเนี่ย
ไข้หัวลมก็คือไข้ที่มันมาต้นฤดูมันคือไข้หวัดหมอไทยบอกเลยว่าไอ้ไข้หวัดไข้หัวลมเนี่ย หน้าหนาวเนี่ยไข้มันจะมา ข้าวหน้าร้อน ไข้มันจะตาย
อืม
พอถึงหน้าฝนไข้มันจะฟื้น
โหมันจะกลับมาอีก
ไข้มันจะฟื้นแต่ถึงหน้าหนาวอีกทีเมื่อไหร่ไข้มันจะชุกสังเกตไหมว่าโควิดนะมันมาหน้าหนาว
ก็แสดงว่าไอ้เชื้อไวรัสตัวนี้มันชอบความเย็นชอบความอ่าชุ่มฉ่ำ
อาหารไทยคืออาหารทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงขอยืนยัน
อืม
เพราะฉะนั้นกลับบ้านไปโขลกน้ำพริกกิน
กินน้ำพริก
แล้วก็ไม่ใช่ตะบี้ตะบันกินแต่น้ำพริกกะปิ ไปเปิด Google อินเทอร์เน็ตดูมันมีกี่ร้อยอย่าง
ใช่
หัดกินกันบ้างน้ำพริกมะเด่น
มาเด่นเป็นไงอาจารย์
ที่เขาเรียกไอ้น้ำพริกมะเด่นเพราะมันใส่หลายมะ
อืม
ใส่มะเฟืองใส่มะขามเปียก
อ๋อ อืม
ใส่มะดัน
อืม
หลายๆมะรวมกันในน้ำพริกก็เรียกน้ำพริกมะเด่น
อาจารย์พูดซะเปรี้ยวปากเลยเนี่ย
เออ
หลายมะ
แล้วกินอะไรเปรี้ยวเนี่ยภูมิคุ้มกันแข็งแรงบ้าล่ะ
มะนาว
เอากินมะนาวเปล่าๆกินได้ทุกวันหรือเปล่าวะคุณ
โอ
คุณพานแต่มะนาวมันใส่ในต้มยำได้ไหมล่ะ
้ ต้มยำนะ
ได้
เอาก็ให้มันเปรี้ยวนำดิใช่ไหมอ่ะ
ดีต้มยำ
อืม
คุณเท่งกับต้มยำคุณเท่งใส่อะไรบ้าง
ตะไคร้ใบมะกรูด
อ๋อ
ข่า
หลัก
หลักๆแต่สามอย่างนี้นะตะไคร้ไอ้ตะไคร้กับข่าเนี่ย ผมผมซอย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 แล้วก็เข้าเครื่องปั่น
อ๋อ
เข้าเครื่องปั่นแล้วไปต้ม แล้วก็ใส่ใบมะกรูดนี่คือต้มต้มเครื่องต้มยำ
ๆซดน้ำได้
ไม่ใช่นี่มันยาหม้อ
จริงๆมันคือยาหม้อ
เออ ก็คุณเท่งเล่นเอาทุกอย่างเนี่ยไปรวมกันแล้วปั่นแล้วเวลาซดน้ำมันเข้าไปหมดไหมพวกเนี้ย
เข้า
เอา
นี่แหละกุศโลบายของผมเพราะลูกๆแล้วไม่ไม่กินกันเลยนะแต่ผมผมปั่นอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นชิ้นไม่กิน
เออ
โหเจ๋งมากเลยนี่อาจารย์ยังคิดไม่ถึงนะ
ครับผม
แต่อาจารย์แนะนำนะคุณเท่ง
ครับ
ใช้แค่สองอย่างนี้
สองอย่างไหน
นี่
ใบมะกรูดกับตะไคร้
เพราะคุณเท่งไม่ได้กินต้มข่าใส่มันทำไม
ก็ผมซื้อมาแล้วอะครูอาจารย์ ผมซื้อ
ไม่เป็นไร หมอเป็นทั้งครูเป็นทั้งอาจารย์เป็นทั้งหมอ แล้วไอ้นี่เวลาเขาต้มยำเขาใส่นี่
มะขามเปียก
ใช่
เดี๋ยวนี้ใส่นี่
เออแต่ผมใส่สองอย่างนะ
ถูกต้องซึ่งยังลืมไปอีกอย่างหนึ่งนี่สองส่วน
ครับ
นี่หนึ่งส่วน น้ำมะกรูดอีกกึ่งส่วน
โอ้เหรอ
อ๋อ
หอมอย่างนี้เลยแล้วทั้งสามอันเนี่ยภูมิต้านทานแข็งแรงทั้งนั้น
สามมะนะอาจารย์
ตกลงเราเอาวัคซีนไปใส่ในต้มยำหรือเปล่าครับ
มะนาวมะขามเปียกมะกรูดหน่อยนึงสูตรนะสูตรอาจารย์เลยนะ
ใช่ ใช่ไม่ได้สูตรอาจารย์คนโบราณเขาก็ทำกันมาอย่างนี้
เหรอฮะ
นี่มันแค่แบบยังไม่ครบอาหารบ้านเราเลยนะ
ครับ
ยัง
ยังเหลืออีกบานเลยนะ
โอ้
เหลืออีกบานเบอร์
เนาะ วันนี้อย่างที่อาจารย์บอกครับอาหารเป็นยาแกงหม้อหนึ่งก็เท่ากับยาหม้อหนึ่งแล้วฮะ
อ่า
ครับ
ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนควรรู้แล้วก็หันมาสนใจเพราะเรื่องสุขภาพถ้าไม่เจ็บป่วยก็ถือว่าเป็นความโชคดีไปนะฮะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หมอคมสันนะครับขอบคุณนะครับอาจารย์คร
ขอบพระคุณครับขอบัพระคุณครับขอบคุณครับ
บ